โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆ เขาก็กำลังส่องปลาอยู่ เห็นไหมเนี่ย สามคนครับ ฟ้าแลบก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เมื่อกี้ตอนกินข้าว ฝนก็ตกนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องขึ้นไปที่พักก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่แคมป์ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแคมป์ก่อน อันนี้ก็แคมป์ของเรา ทำเป็นผ้าคลุม เมื่อกี้ฝนตกนะครับ ดู ก็เสื้อผ้าก็กองๆ ไว้ตรงนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องใส่ไฟรอเพื่อนๆ นะครับ ใส่ไฟรอพวกเขา ซึ่งเราจะใส่ตรงนี้ แต่ว่าประเด็นก็คือเราไม่มีฟืนนะครับจังหวะนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาฟืนนะครับตอนนี้ โอเค นี่ครับ โอเค ขอไปสองท่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ผมก็มาถึงนี่เนาะ เดี๋ยวขอใส่ไฟก่อน ใส่ไฟก่อนนะครับ นี่ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ก่อไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ อยู่คนเดียวนะครับ เพื่อนก็อยู่ห่างไปประมาณโลนึงนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้น่าจะมาไกลๆแล้วนะ ไม่น่าจะเห็นนะครับ มันมืดมากเลย กล้องผมไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟของเขื่อนเขานะครับ ไฟส่องสว่าง แล้วก็มีวัยรุ่นด้วยข้างหลัง
ตัวนี้ ตัวสุดท้ายนี่
โอ้ ปลานี้ก็ยิงได้เหรอ เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ
Teˇ hk'e hpuiˇ beuꞈ k'o, cawˬ paˇ faˇ ve k'oˆ ma. Faˇ ve ngaˬ chaw teˇ hk'aˇ hpehˇ piˇ a dawˇ, teˇ hk'aˇ te le oˇ mvuhˇ k'oˆ k'ai.
แบบนี้ถ้าเจอในน้ำนี่น่าจะตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย ถ้าเวลานั่นน่ะ เราดูอะเนาะ แบบมันแผ่ด้วยไง โอเคครับ อันนี้ก็จะย่างปลา ปลาที่เราไปยิงมาได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อันนี้ก็ทำไม้ย่างก่อน เดี๋ยวเราจะเอาขี้ออกให้นะครับ เสร็จแล้วก็หมักเกลือ ปลาชะโด สวยอยู่นะเนี่ย สีมันสวย โอเค หมักแล้ว หมักแบบในป่าเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วกันเนาะ ทั้งพริกทั้งเกลือ อร่อยแน่ๆ โอเค นี่เขาปิ้งกันแบบนี้
เอาไฟฉายมา
ดู คนยิงได้สองสามคนนี้ <laughs> ผมไม่ได้ วางยังไงดี วางประมาณนี้ก็ได้แล้วมั้งเนาะ เมื่อกี้ถ้ายิงโดนนี่เนาะ ได้ย่างเนี่ย มากินข้าวกัน ดึกๆ ดื่นๆ มาตื่นมากินข้าวเนาะ อันนี้น้ำพริกอะ น้ำพริกกะปิอะ กลืนมันเนี่ยอะไรนะ
อะไรนะเอาเกลือไหม เกลือไม่มีนะ
เอาเลยมั้ง เอาไหมเอาก็เอาเลย